เอาลูกพี่อันตอบคอมเมนต์นี่เขาได้เนี่ย
เสริม
อัน
ฮะ
เป็นในตู้หลังเบาะเขาว่าตู้แซมเนี่ยเป็นไหน
เอ้าตู้แบบแช่มๆบ่
ครับ
อะตู้แบบแช่มๆของเขาก็ มาจากแช่มๆครับพี่น้องนะครับแช่มพี่ลี นะครับผมก็ชุดแชมป์เลยนะครับผมนี่ตู้หลังเบาะซับ12 นิ้ว นะครับเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง นะครับตู้บางเฉียบนะครับบางเฉียบนะครับผม เอาบางซ้ำไหนครับบางซ้ำมาเฉียบมาละ นี่นะครับเห็นว่า4 นิ้วผมนี่ว่ามันบังฟ้านะครับนี่ นะครับอันนี้ความใหญ่ของตู้นะครับดูนะครับแค่นี้นะครับผมใส่ซับ12 นิ้วนะครับเอ็นหลังเบาะได้คือเขาครับนี่สำหรับตู้ช่ำๆนี่นะครับชุดยอดนิยมเบิ้งองศาของเบาะครับผม ดูองศาของเบาะนะครับเป็นไหนพี่น้องอ่ะ ไปรีวิวกันนะครับสำหรับตู้แชมป์เนี่ยมันดังดีขึ้นจังเขาวาบอนะครับชุดแช่มๆบอนะครับ
ดอกยังไง
ฮะ
ดอกยังไง
ดอกเอ็กซ์นะครับซับ
โอ้
12 นิ้วครับเลี้ยงทุกวัดสะใจ100%นะครับ FC เอ็กซ์เลยนะครับตัวอยากได้ระบบโซเก่งเศร้าลูกค้าก็ติดตามเข้ามาโดนแล้วนะครับจองคิวขามปีเลยพี่น้อง อ่ะวาดไปเดี๋ยวมารีวิวเสียงให้ฟัง
Baby girl ฉัน wanna be to school in the first time แค่อยากพบเธอสักครั้งไม่ใช่ว่าเพียงแค่โทรหาเพราะฉันบางเขาเรียนเดี๋ยวจะไม่มีเวลาได้โปรดนะเธอมาเจอกับฉันไม่ก็อย่าปล่อยให้รอนานการได้คุยกับเธอนั้นมีคุณค่าทางใจและเธอก็รู้ว่าคนอย่างฉันนั้นไม่เคยวิ่งตามใครขอเวลาไม่นานนะเธอมันคงไม่เป็นไร แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมที่จะพบเธอ มองเธออยู่เป็นประจำเฝ้ามองเธอในทุกๆวันอยากจะเก็บเอาเธอไปฝันเป็นไปได้ไหมที่ให้เธอนั้นมากอดตอนนอนแล้วเธอจะรู้ว่าฉันเป็นนักร้องโรงเรียนนั้นมันไม่เจ้าชู้ ถ้าเธอไม่เชื่อใจกันก็มาลองดูก็ได้อ๋อมันก็คงจะดีถ้ามีเธอเฝ้าในที่โชว์เพียงแค่เธอยิ้มมารอบตัวของฉันนั้นก็ too slow อยากให้เธอพูดคุยไม่ใช่แค่มองกันนะ you know yeah you know อ๋อแต่โปรดเธออย่าเพิ่งพูดไปไอ้บ่ได้ขี้จูแต่ละลาอยากให้น้องลองอู้กับไอ้ปาบาได้กา
บ่ได้ชี้จูตะลาลาหรือบ่ได้ชี้โมนะพี่น้อง นะครับ ผลงานนะครับ ออกมาตอบโจทย์ให้เจ้าของแน่นอนครับการันตีที่ผลงานนะครับคำบอกการันตีว่าได้นะคัตซิโมที่คุยนะครับผมโซเจงซ่าจัดให้ครับผม แก้ว